MG ช้างอุดรธานีสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านสู่ MG ช้างอุดรธานีครับในคลิปวิดีโอนี้จตุพลอยู่ใน MG EP Plus ครับจะมาแนะนำขั้นตอนของการปรับตั้งค่าให้หน้าจอแสดงผลเรื่องของอุณหภูมิแอร์แสดงผลเป็นอุณหภูมิบอกนะครับขั้นตอนทำดังนี้เลยครับในคลิปวิดีโอสั้นๆครับกดปุ่มคำว่าตั้งค่าครับ และกดคำว่าระบบนะครับ และกดที่มุมจอ 1 2 3 4 เรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเริ่มจากมุมจอแรกด้านซ้ายครับ1ครับ2ครับ3ครับและ4มุมด้านล่างครับหน้าจอจะดับและหายไปนะครับ พอดับและหายไปในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมากดในเรื่องของคำว่า Engineer Mode กดซ้ำไปตรงด้านนี้เลยครับ กดซ้ำๆเข้าไปเลยนะครับคุณลูกค้า Engineer Mode กดเข้าไปเลยครับตรงมุมด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมกด ขึ้นมาแล้วครับมันจะมีคำว่า Can Info นะครับเลือก Can Info ครับ และเราเลือกเพจหนึ่งนะครับ เราจะอยู่ตรงนี้ครับเพจหนึ่ง ตรงนี้เพจหนึ่ง เราเลือกคำว่า ATCS นะครับ ปึ้ม นะครับแค่นี้ครับพอเราเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องเลือกกลับในขั้นตอนของการที่เราเลือกเสร็จแล้ว เราก็เลือก Can Info ATCS เสร็จ back กลับครับ อีกทีนะครับ โอเคสักครู่นะครับคุณลูกค้า อีกทีนะครับคุณลูกค้าแบบนี้ครับ มันไม่เห็นตัวคำว่าโอเคแน่ๆเลยครับเมื่อสักครู่นี้ผมยังไม่ได้กดนะครับ เอาใหม่นะครับเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาต restart ใหม่ กด Engineer Mode เหมือนเดิมครับไม่มีคำว่า Can Info Can Info เลือกเพจหนึ่งนะครับ ตึ้ม ATS มันจะมีมุมขวาบนครับที่เขียนว่าโอเคนะครับพอหลังจากเราเลือก ATCS ละกดโอเคด้านขวานี้ครับ จะมีขวาด้านบนนะครับเราโดนปิดอยู่ผมเลยมองไม่เห็น โอเค พอเลือกโอเคเสร็จครับก็ไม่ได้มีอะไรครับเรียบร้อยนะครับรอรีระบบใหม่และหน้าจอแสดงผลแอร์จะแสดงผลแอร์ได้ดังนี้เลยครับ จตุพลจะเป็นคลิปแบบว่าหยิบโทรศัพท์มาแล้วอัดคลิปเลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างแต่ว่าจตุพลจะอยากแนะนำให้คุณลูกค้าในการใช้งานได้อย่างทำได้จริงๆนะครับก็เลยต้องเรียนแจ้งว่ามีความผิดพลาดประการใดต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมปิดเสียงสักครู่ครับพอเราเปิดระบบแอร์นะครับเราหมุนแบบนี้ครับ ตืด ปึ๊บจะมีอุณหภูมิบอกแล้วนะครับตอนนี้มีแรงลมบอกนะครับมีอุณหภูมิบอกลดและเพิ่มได้นะครับ ตรงด้านนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่มองแล้วว่าเป็นประโยชน์นะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จตุพลด้วยนะครับสวัสดีครับ MG ช้างอุดรธานีสวัสดีครับบ๊ายบาย